ค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
<laughs> นี่อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะคะ
จ้ะ
ตำบลวัดเพลงอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีค่ะนะคะซึ่งผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะก็สนิทกับที่บ้านมาก แล้วพอดีบังเอิญเจอกันที่ตลาดนัดเช้าเมื่อวันอาทิตย์ก่อน เจ๊เขาก็เดินถือไม้เท้า3ขาไปเลยนะก็เลยแนะนำบอกว่าเจ๊เชื่อหนูไหมถ้าเจ๊เชื่อหนูนะลองทานกาแฟกับโกโก้ของแม่มดดู ซึ่งหนูซื้อมาทานเองแล้วดี แล้วก็ให้เตี่ยทานด้วยแล้วดี เจ๊เขาก็เปิดใจนะ แล้วก็รีบขอซื้อไปเลย2กล่องแค่เนี้ย อาทิตย์ถัดมาเจ๊เดินได้ปลอเลย แล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ๊เองนะว่าเป็นมานานเท่าไหร่นะคะ เจ๊ต้องบอกนะคะ
ค่ะ
เจ๊เป็นมานานเท่าไหร่คะ
20 กว่าปีค่ะ
แล้วก็
อ่า
เดินเป็นไงอาการ
เดิน ก้มปูกระตุกแสบร้อน
แสบร้อนที่หัวเข่าใช่ไหม
จ้ะ ใช่แต่สองข้างเลยนะ
โอ้
ตอนนี้ทานยานี่ก็ท่อนชั่วขึ้นนะนะ
อืม
แล้วทานยาหมอที่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหม
ใช่
ทานมาเยอะเลยกินมาแล้วมันดีขึ้นมันก็กินเป็นก็เป็นอีก
ก็ จ้ะก็กินเรื่อยแล้วไปอะลูก
แล้วพอทาน2กล่องนี้ดีขึ้นเลย
จ้ะ
แล้วก็ดีใจมาจับมือกันใหญ่เลยอุ้ยเมื่อต่อยช่วยเจ๊หายโชคดีจะได้ไม่ต้องผ่าตัดใช่ไหม
จ้ะจ้ะ ถ้าเจ๊หายเจ๊ไม่ผ่านก็กินยาเนี่ยนะกาแฟเนี่ยนะ
ได้บุญ
จ้ะลูก
ค่ะ ก็ ใจในคุณภาพอันนี้ของอันนี้เนาะซึ่งมันมีสารอาหารครบไง
ถ้าไต่ว่านู่นดีพี่ก็เอานู่นเอาจ้ะจ้ะ
ร่างกายเรา ใช่แล้วซึ่งตัวเนี้ย
จ้ะ
ก็อยากให้หาย
จ้ะ
เร็วๆมากขึ้น
จ้ะ
มันมีคุณภาพดีกว่า3เท่าก็อยากเจ๊เขาก็เลยเปิดใจที่จะรับตัวนี้ไว้ซึ่งซื้อ2แถม1เจ๊ก็โอเคยินดีรีบจ่ายตังค์เลย
จ้ะ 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 จ้ะ
เอาไว้ยังได้
อะไร
นะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาก็อยากจะกินติดต่อกันแต่นี้ติดต่อไม่ได้นี่วันนี้เลยมาหาที่บ้านเลยนะ
จ้ะ จ้ะนะดูมันเจอกันเจ๊
เอาสิ่งดีๆมาบอกถึงบ้านเลย
เจ๊ทำไมก็โทรหาเตียไม่ติด <laughs> โทรเย็นวานเนี่ย
เหรอ
หมดเมื่อเช้าเนี่ย
เหรอเอาหมดเมื่อเช้านี่เองเหรอ
จ้า
อ๋อโอเค
โอเคค่ะนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
จ้าขอบคุณมากจ้าจ้า จ้า